You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับไอ้บ้าคนนี้อีกแล้วนะทุย
ที่ใหญ่มานั่นก่อนนี่
นี่อยู่กับเลสเอนะครับวันนี้ก็จะไปแกล้งไอ้เฮียนี่กันนะฮะโดยการใช้ไอติมนะฮะ เยอะ บอก เนี่ยมองไป ฮะไปเลยเหรอ จอทีจะยิงไปทางโน้น มืออย่าขวางดิ ไอ้เฮียโดนกูอีก ไปไปดูเขาดีกว่ามั้ง มองมองแอม เอ เอ เออมอง มันสูบไงวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ มันสูบไงวะ มันสูบไม่ได้ดีว่ะ เออ
ติดอยู่ในชีวิตที่ช่างเดียวดายเดินอยู่บนถนนที่ไร้จุดหมายและแม้พบเจอผู้คนมากมาย
กล้องแม่งเบลอร์มาก
ภายในใจยังเหมือนบางอย่างขาดหาย สิ่งใดที่ใจฉันนั้นคอยมานานยังคงอยากจะค้นให้เจอสักครั้งแม้คืนและวันจะเลยผ่าน
เอ อ เฮ้ย ใช่เดี๋ยวจับยายอาบน้ำมันเนี้ย
ก็เริ่มรู้สึกหมดหวัง แต่เมื่อได้พบเธอ
อ๋อมันสูงเท่าพ่อแล้วอ่ะ
โลกนี้ไม่เหมือนเก่า
ดูดิ ดูดิ
เมื่อได้
เฮ้ยกินข้าวเลยตอนนี้เรา
ก็ทำให้ฉันนั้นได้เข้าใจ
เฮ้ยกูเดินมาทำไมวะตรงนี้ ขี้เกียจเปลี่ยน นอนแล้ว และกินข้าวกันอะไร
ไม่มีอะไร
กี่โหดูกับข้าวมันดิ เยอะกว่าบ้านเราเยอะ เยอะ บ้านเรานี่นักเก็ตเต็มเลย นะวันนี้ผมจะมาถ่ายตอน อะไร วันนี้ผมจะมาถ่ายตอน เอ่อเขาอาบน้ำคนแก่นะ เนื่องจากปีใหม่ไทยนะครับผม ก็เราก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้กันนะฮะ แต่หวังว่าแคมเปญพี่คงไม่ได้ถ่ายแล้วแหละ นะ
ไม่
ก็มันไม่มีใครเล่นไง
เหรอ
เออ
ใช้เพื่อทำให้เธอ
ก็คือมันกลับไปหมดแล้วไง
ว่าจะมี
เงย
เพียงใดสำหรับฉัน
ไม่เห็นไปหาไม่เห็นไปหากันบ้างเลยโห มาแล้ว
เก่า
เออ อะไรวะ โอ้ยปวดหัวเลย
คนแล้วเนี่ยสาม
ก็ถ่ายรูปไง
เสียไปเพื่อรอพบใคร
เหรอ
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา
เฮ้ย
ตึงไปเอาอะไร
ตอนอื้อหือตอนนี้ก็พูดคำหยาบมาได้แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ ก็หัดมันน่ะ เนาะมันก็จะพูดต่อไปมันก็จะพูดไอ้ แองอยู่น่ะเออ แล้วพอมันจะพูดเก่งกว่านี้ ไป ติมติม ติม ติม
อ้าว
เอาเอา
หาเรื่องหาเรื่อง
โอ้ย
หาเรื่อง
โอ้ย อือหือเต็มหน้าเลย
หาเรื่อง
ที่ไหนฮะ